สวัสดีค่ะ ลูกค้า ใครรอพระทหารมาแล้วนะคะ ได้ไหม โอเค ลูกค้าป้ายนี้ป้ายฟ้านะคะเป็นเกรด เอ บี นะ อ่ะใครรอ พระทหารรวมครับผม เกรดรวม เอ บี นะคะ กองทัพไหมอ่ะชมไปเรื่อยๆ สวยอยู่นะ ลูกค้าเรียกร้องไม่ไหวพระทหารช่วงนี้ฮอตเหลือเกิน โอ้ยสวยอยู่เด้อ กางเกงได้เยอะอยู่ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะใครชอบ เอฟ ได้เลยรีวิวส่งฟรีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป้ายฟ้าลูกค้ารหัส พี เค ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ สามสี่ กระสอบนะคะ เอฟ ได้ เอฟ เลยนะ ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะโอ้ยอันนี้สวยนะ ป้ายนี้จึ้งมาก ยู เอส ตอนแรกอะ ห้าพันเก้าร้อย ลูกค้า โอ้ my god โอ้ my god สวยมาก โอ้ยแค่ตัวนี้ก็ได้หลายบาทแล้วเนี่ย ติดอาร์มมาพร้อม ล็อตหน้าไม่ได้ราคานี้แล้วเด้อลูกค้า สวยจึ้งมาก ทหารกองทัพเลยอ่ะ ได้ไซส์ก็ได้ ตรงกัน คะแบบเลยนะคะเสื้อกางเกงแจ็คเก็ต รวมชายหญิงนะคะ นี่มีปนแฟชั่นด้วย งานผ้าทหารหายากมากเลย สวัสดีค่ะ โปรห้าพันห้าค่ะโปรในไลฟ์ห้าพันห้าร้อยเลยค่ะ เพิ่งขายไปห้าพันเก้า ลูกค้าเจอไลฟ์นี้นะคะโปรห้าพันห้าเลยนะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ รับกระสอบใหม่รับกระสอบรีวิว F ได้เลย กระสอบนี้ได้แจ็คเก็ตจึ้งๆแล้วอะ สวยมาก คุณลุงก็เป็นทหารเก่าเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ทหารเก่าอินเดียนะ ให้ผู้จัดการมาช่วยไลฟ์แล้ว <laughs> สวยค่ะสวย ผ้าทหารช่วงนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะลูกค้าป้ายอื่นมานี่ติดแฟชั่นเยอะมาก เก็บรวม เอ บี นะคะ ห้าเก้านะคะในไลฟ์ F ไปเลย ห้าพันห้าร้อย บาท ให้โปรลูกค้าที่เห็นไลฟ์นี้นะคะ ลูกค้าที่สั่งไปกว่าจะได้ของถ้าลูกค้าเปิดสวยแล้วกลับมาซื้อหมดแล้วนะ ได้แจ็คเก็ตกับกางเกงขายาวค่อนข้างเยอะเลยค่ะกระสอบนี้ ว้าว แบบนี้ไม่ค่อยมีนะลูกค้าป้ายอื่นไม่ค่อยมีเลยนอกจากไอตัวป้ายสีชมพูที่เคยเข้ามา สวัสดีค่ะโปรหน้าไลฟ์ห้าพันห้าค่ะพี่ขา โปรหน้าไลฟ์ห้าพันห้าค่ะ F นอกไลฟ์ห้าพันเก้านะคะ เนี่ย ทหารอาร์มี่ ยู เอส เลยนะคะ
แล้วพี่พี่นี่มันทำ
กีฬาคอปก
หมด
คอปกล้วนหมด
หมดใช่ไหม
แกะ
คอปกเหรอ ที่ว่าที่ว่าคาคอมคอปก
เอาบีบีค่ะ
นักกีฬา นักกีฬา
กีฬา
กีฬากีฬาตัว
ตัวตัวที่ว่า มันจะมีตัว plus size กับ oversize ค่ะเสื้อกีฬารวม oversize แล้วก็มีขาสั้นกีฬา
เอาดูแล้วไม่ เดิน
อ๋อถ้ามันเป็น อืม
แล้วไม่เป็นไรกินเสื้อ ทำไม่ได้ ไม่ได้ใช้อ่ะ
เหลือไม่เยอะแล้วนะลูกค้า ผ้าทหารรุ่นนี้สวย อ้าว <laughs> คนลงใส่ผ้าทหารแล้ว <laughs> ได้ค่ะ ได้ เดี๋ยวจะกระสอบนี้เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่ง <coughs> สี่สิบห้าโลนะคะ รุ่นนี้สวยจึ้งมากลูกค้า สวยกว่าป้ายอื่น ลองจากป้ายชมพูป้ายไอนะ สวยมาก คิดนานของหมดก่อนนะลูกค้า มีไม่เยอะนะคะ เอฟนอกไลท์ห้าพันเก้านะลูกค้า อืม อ่า สวัสดีค่ะ อ๋อ รีวิวยังไม่จบค่ะ <laughs> รับไหมคะ สวย แต่ว่ารีวิวติดจองอยู่นะ เอากระสอบใหม่ไหม รับกระสอบใหม่ไหมคะ ใช่ค่ะ รอมีลูกค้ารอโอนอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ แกทักแชทมา ยังเลยค่ะ หนูเพิ่งรวมยอดไป <laughs> หนูรวมยอดให้พี่เขาไปแล้วอ่ะ รับหนึ่งกระสอบ เอาเอากระสอบใหม่ไหมคะ ตอนนี้มันจะเหลืออีกสาม ไม่รวมรีวิว ยังค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องให้พี่เขาโอนเลย โอเคค่ะ ค่ะ